สวัสดีครับ วันนี้พามารับชมรถบรรทุก 6 ล้อยอดนิยม FC9J นะครับ คันนี้มาพร้อมกับการติดตั้งเครนและกระบะครับผม เครนตัวนี้เป็นเครนบิ้วนะครับ ทานาโด 3.6 ตัน 4 ชักนะครับ หรือเรียกว่า 5 ท่อนก็ได้เช่นกัน ครับผม ตัวนี้เป็นเครนบิ้วญี่ปุ่นนะครับ เป็นชนิดขาสลับตะขอพับนะครับ ติดตั้งกับรถเครื่องยนต์ 175 แรงม้า 210 แรงม้า ความยาวกระบะตัวนี้ 6.2 เมตรนะครับ เครนตัวนี้เป็นเครนรุ่นใหม่นะครับ ที่เป็นแบบตะขอพับและปลายบูมมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ตรงสลิงครับผม ตัวนี้ยื่นบูมได้สุดๆไปเลยนะครับ สีชัก 5 ท่อนนะครับ ติดกับตั้งรถป้ายแดง เราจะมีช่างในการทดสอบให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ ตัวนี้เครนยื่นปลายบูมยาวสุดได้ 12.3 เมตรนะครับ หรือเรียกว่า working length นะครับ ยื่นกันแบบยาวๆจุใจเลยครับ คันนี้ต่อกระบะยาว 6.2 นะครับ มีการยื่นเชสซีเพิ่มเติมนะครับ เพราะเราต้องเว้นช่องไว้สำหรับติดตั้งเครน 80 เซน แต่ถ้าหากเราไม่ต่อแชสซีเพิ่มกระบะเราจะยาวแค่ประมาณ 5.8 เมตรนะครับ ผมขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามและให้กำลังใจครับ หากสนใจรถบรรทุกรุ่นไหน เรามีให้บริการทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 6 ล้อ 10 ล้อ หัวลาก 6 ล้อเล็ก 6 ล้อกลาง 6 ล้อใหญ่ 4 ล้อจัมโบ้มีทุกรุ่นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ